กราบสวัสดีพี่ๆน้าๆทุกท่านนะครับผม วันนี้เป็นวันที่สองนะครับ วันแรกผมไม่ได้ถ่ายนะครับ ผมมาช้าไป1วันนะครับ นี่นะครับ หน้างานนะครับ อันนี้อยู่สมุทรสาครนะครับ เป็นไม้มะค่าทำสีธรรมชาติฟอก1หรือ2รอบนี่แหละครับ วันนี้เป็นวันที่สองครับ วันนี้เพิ่งเริ่มปูไม้นะครับ เนื้อที่ตรงนี้102ตารางไม่ใช่ดิ120กว่าตารางนะ23นะครับ จำผิดนะครับ นี่ครับเป็นไม้มะค่าสวยๆเลยนะครับ ไม้ที่ไม่ค่อยสวย เราจะคัดให้มันอยู่แค่โซนของมันนะครับ ส่วนสวยๆเราจะอยู่โซนด้านหน้าเลยนะครับ สวยๆไม่สวยเราหลบให้ได้นะครับ นี่นะครับเป็นหน้างานนะครับ จะมีห้องนี้ห้องหนึ่งนะครับ แล้วก็มี ห้องนี้อีกห้องหนึ่งนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมผมมาโดยตลอดนะครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมหวานเจี๊ยบ